สวัสดีครับมื้อนี้ครูหมด สิพามาเบิ่งบักม่วงอีกพันหนึ่งครับว่าหันเฮาเบิ่งบักม่วงวีทูวีทูแล้วบัดนี้มาเบิ่งบักม่วงเขียวใหญ่ครับ ต้นนี้ปลูกได้ปีที่สองนะครับ ปลูกปีที่สองนี่ เอามาลงไว้ครับ ข้าวเดียวครับปรากฏว่าที่พี่น้องเห็นอยู่มันหล่นลงนี่กิ่งมันลงข้างล่างนี่ มันน้ำหนักมันหลายโพดครับ กิ่งละสอง หน่วยสามหน่วยนี่กิ่งรูปมาครับว่ามันล่มว่ามันหยัง นี่คือธรรมชาติของเขาน้ำหนักดีครับเป็นตะปูครับบักม่วงพันธุ์นี่แต่ต้องห่อจังหน่อยแต่ผมไม่ได้ห่อครับ เบิ่งครับ ลูกแล้วเป็นกิโล นะครับ ลูกเป็นโลเลยครับนี่เห็นเลย นะครับจากเขาปลูกเขาก็สิได้กินนี่แหละครับให้ลูกให้หลาน นะครับเพื่อไว้ นะครับข้างล่างครับมัน ตรงมันโลน มันมันมันลากกิ่งมันลง กินบ่เบิดครับแต่เขาไปซื้อเขาหน่วยละสิบบาทยี่สิบบาทก็บ่ยี่ปานนี้กิน ถ้ามันดิบเขาก็กินส้มถ้ามันสุกเขาก็กินเป็นบักม่วงหวานไปเลยครับ เนี่ยพวกนี้เป็น ตัวเจ้าของนะครับ ผมกำลังสิทาบกิ่งครับนี่กำลังสิทาบกิ่งกิ่งหมู่นี่แหละที่เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ได้ครับ ถ้าพี่น้องมีโอกาสมาเยี่ยมนะครับ
เขามันถือแม่ขายตะปลา
มาเบิง <laughs> มาเบิงหันมาเรียนอยู่สวนนี่นะครับมาเบิงมาเรียนที่บ้านผมครับมีที่พักอยู่นะครับอยู่ใกล้ๆนี่มาเรียนน้ำกันได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ บ่ว่าสิเป็น ยิ่งไม่ใช่ก็ต้อนรับดีครับ <laughs> มาได้ตาม สบายนะครับเป็นกัลยาณมิตรครับ มาศึกษาเรียนรู้มีหยังไม่แลกเปลี่ยนกันครับ ทางผมก็ยินดีครับ ที่แลกเปลี่ยนกับท่านเอาฝากไว้เท่านี้ครับคลิปนี้ฝากบักม่วงอย่าลืมด้วยครับเขียวใหญ่อย่าลืมห่อครับขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย